พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ 28 กันยายน คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณแอนดรูว์ เวด อลาบามา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องความเพียรพยายาม และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 1 เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีพยานพรั่งพร้อมอยู่รอบข้างเช่นนี้แล้ว ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายาม ตามที่ได้กำหนดไว้สำหรับเรา คุณแอนดรูว์ เวดเป็นพยานว่า
เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความทรหดอดทนในพระคัมภีร์ คือเรื่องราวของโยบ ผู้ซึ่งทนทุกข์กับการสูญเสียครอบครัว ทรัพย์สิน และสุขภาพของเขา แต่เขายอมรับความทุกข์และยำเกรงพระเจ้าท่ามกลางความสูญเสียทั้งหมด ผมมีโอกาสวิ่งในฮาล์ฟมาราธอนเป็นครั้งแรก แม้จะได้มีการฝึกฝนมาตลอด เป็นเวลาหลายเดือน แต่ผมก็พบว่าตัวเองหมดพลัง และสภาพจิตวิญญาณที่ต่ำลง ในระยะก่อนถึงเส้นชัยไม่กี่ไมล์ ขณะที่ผมเริ่มตั้งคำถามว่า ผมจะมีกำลังพอที่จะวิ่งให้ถึงเส้นชัยได้หรือไม่ ผมจำได้ว่า การอ่านพระธรรมฮีบรูในวันนี้ บอกให้เราวิ่งด้วยความเพียรพยายาม ไปบนเส้นทางที่ได้กำหนดไว้สำหรับเรา เช่นเดียวกับที่พระเยซูทรงภาคเพียรพยายามต่อการไปสู่ไม้กางเขน พระวจนะตอนนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังสำหรับเรา ให้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าจนถึงที่สุด ผมกล้าบอกด้วยความภาคภูมิใจว่า การระลึกถึงการวิ่งด้วยความเพียรพยายาม บนเส้นทางที่พระเจ้ากำหนดไว้ ท้าทายให้ผมสามารถไปถึงเส้นชัยได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ข้าพเจ้าจะระลึกถึงการทรงเรียกของพระเจ้าให้ภาคเพียรพยายาม และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่พลังลดน้อยถอยลง ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจดจ่อสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาแห่งความท้าทาย ขอบพระคุณสำหรับความสัตย์ซื่อที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ